ค่ะกลับมาสู่ช่อง channel ของช่อง channel เอาใหม่
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกับช่อง PawornP กันอีกแล้วนะคะสำหรับเทปนี้เป็นเทปพิเศษนะคะ มีแขกรับเชิญก็คือเพื่อนของเรานั่นเองนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การสอบสัมภาษณ์เข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ในคณะอะไรคะ
คณะพยาบาลศาสตร์ครับมาของวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ครับรอบ portfolio ครับ
ค่ะคำถามจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะเอ่อทางคณะกรรมการเนี่ยถามว่าเรียนที่ไหนถามเกี่ยวกับโรงเรียนค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ แต่ก่อนที่จะมีคำถามนี้ครับ เราก็ต้องรู้เลย เราจะต้องแสดงความเคารพอาจารย์นะครับโดยการไหว้นะครับ แล้วก็แนะนำตัวนะครับผมจะได้ดูว่าเรานะครับมีอ่ามารยาทใช่ครับ
มีมารยาท
แล้วเขาก็จะถามว่าอ่าเราเรียนที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เราก็ต้องตอบไปเลยว่าอ๋อ
อ๋อเราเรียนที่นี่ครับที่โรงเรียนของเราเนี่ยเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นนี้ถึงระดับชั้นนี้นะครับมีอะไรดีนู่นนี่นั่นนะครับเหมือนแบบว่าเราต้องแบบว่าอวยโรงเรียนแล้วให้แบบว่าโรงเรียนของเราดีนะครับ
สำหรับคำถามต่อไปนะคะ ถามว่าทำไมถึงอยากเป็นพยาบาลคะ
นะครับสำหรับคำถามเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ดูคติความคิดของเราว่า เออ ที่เราอยากเรียนพยาบาลเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับสำหรับตัวของพี่เองนะครับที่ตอบไปก็คือแบบว่าอ๋อเกิดแรงบันดาลใจจากคนในครอบครัวครับที่แบบว่าอยากเรียนพยาบาลก็เพราะว่า
เกิดจากนู่นนี่นั่นนั่นนะครับก็ตอบไปตามความแบบว่าความรู้สึกของเราจริงๆนะเพราะว่าเวลาเราตอบเนี่ยมันจะได้ดูแบบว่าเออใช่ค่ะมันจะได้ไม่โป๊ะ
จริงใจ
<laughs> ใช่
ค่ะ <laughs> คำถามต่อไปนะคะ มีพี่น้องกี่คนคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรคะ
ใช่ครับสำหรับคำถามเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่า เบสิก จริงๆนะครับว่าเราเนี่ยมีพี่น้องกี่คนแล้วพ่อแม่ทำงานอะไรเราก็ต้องตอบไปตามความจริงเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเอ่อในเรื่องของพวกเนี้ยในเรื่องของประวัติของเราเนี่ยมันไม่สามารถโกหกกันได้อยู่แล้วนะครับเพราะ
ว่ายังไงทางวิทยาลัยเขาต้องเอาข้อมูลของเราจริงๆอยู่แล้วนะครับว่าเรามีพี่น้องกี่คนพ่อแม่ของเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องตอบไปเลยว่าอ๋อมีพี่น้องเท่านี้ครับพ่อแม่ทำงานนี่นี่เงินเดือนอย่างนี้อย่างนี้ครับเพราะเขาจะได้รู้ว่าเราพ่อแม่ของเราเนี่ยจะมีกำลังส่งเราไหมในการเรียนใช่ครับ
เพราะว่าทางวิทยาลัยนะครับต้องยอมรับได้เลยว่าวิทยาลัยของเราเป็นวิทยาลัยเอกชนนะครับจะมีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะใช
ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนิดนึง
่ครับใช่ <chuckles>
ค่ะคำถามต่อไปนะคะ แล้วจะยื่นพอร์ตที่ไหนอีกไหมคะ
ใช่มันเป็นคำถามที่ทุกมหาลัยทุกมหาลัย <chuckles> โอ๊ยทุกมหาลัยจะต้องถามอยู่แล้วนะครับว่าจะยื่น port ที่ไหนหรือเปล่านะครับสำหรับพี่ก็พี่ก็บอกเลยว่าอ๋อไม่ได้ยื่นครับเพราะว่าตัวของผมเองนั้นทำอ่า port อ่าเล่มเดียวแล้วก็ตั้งใจที่จะยื่นที่วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ที่เดียวนะครับเพราะว่าวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ก็ต้องให้โอกาสคนอย่างผมที่เข้าไปศึกษาต่อนะครับใช่
คำถามต่อไปค่ะ ถ้าหลังจากติดแล้วเนี่ยจะพักที่ไหน
อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าอ่าวิทยาลัยเซนต์หลุยส์เนี่ยอยู่ในกรุงเทพนะครับซึ่งเราไม่ใช่คนกรุงเทพนะครับเราก็ต้องวางแผนดีๆนะครับว่าเราจะไปพักที่ไหนกินอยู่อย่างไรนะครับ
คำถามต่อไปนะคะ ถามว่าความสามารถพิเศษมีอะไรบ้าง เคยทำจิตอาสาอะไร มาบ้างค่ะ
ครับสำหรับข้อเนี้ยมันถึงโอกาสแล้วที่เราจะต้องแบบว่าขายตัวเองแล้วว่าเออตัวเราเนี่ยมันมีอะไรดีนะครับก็คือพี่ก็ตอบไปเลยนะครับว่าอ๋อความสามารถพิเศษของผมนะครับมีนี่ๆๆๆขึ้นดูใน port ได้เลยนะว่ามันเยอะมาก <chuckles> ก็พูดไปเลยว่าอ๋ออย่างเช่นอ่าการขับเสภาอย่างเงี้ยครับอาจารย์คือผมเป็นตัวแทนของนักเรียนนะครับในการขับเสภาบูชาครูนะครับก็พูดไปเลยแล้วก็งานจิตอาสาใช่ไหมครับเราก็ต้องบอกไปเลยว่าเพราะ ไอ้งานพยาบาลเนี่ยนะครับมันจะดูในเรื่องของจิตอาสาด้วยเพราะว่าการที่เราเรียนพยาบาลเนี่ยเราต้องดูแลและช่วยเหลือคนอื่นนะครับเราก็ต้องบอกไปเลยว่าอ๋อเคยทำจิตอาสานู่นนี่นั่นที่เราเคยทำมาจริงๆนะครับแล้วก็มีรูปใน
อืม
portfolio จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอ่าบางทีอาจารย์เขาไปดู port แล้วแล้วมันไม่ตรงกับที่เราพูดอย่างเงี้ยครับมันก็จะแบบว่าไม่ดีนะครับ
คำถามต่อไปนะคะถามว่าถ้าจบแล้วจะทำงานที่ไหนค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับว่าถ้าเราจบแล้วจะทำงานที่ไหนเนี่ย เพราะว่าถ้าเราไม่รู้อนาคตตัวเองเลยว่าถ้าคุณเรียนจบมาคุณจะไปทำงานที่ไหนนะครับเราจะต้องรู้ตัวเองแล้วว่าอะถ้าจบมาฉันจะทำนี่ๆๆเราต้องวางโปรแกรมแล้วนะครับคือสำหรับพี่ที่ตอบไปอ๋อก็ขอเลือกทำงานที่อ่าโคราชดีกว่านะครับกลับมาที่บ้านเราดีกว่านะครับใช่
คำถามต่อไปจุดเด่นจุดด้อยมีอะไรบ้างคะ
อืมอันนี้ก็เป็นอีกอีกคำถามหนึ่งที่อาจจะฆ่าเราตายได้นะครับก็คือจุดเด่นจุดด้อยของเรามีอะไรบ้างนะครับก็ต้องตอบไปเลยนะครับว่าจุดเด่นของผมมีนี่ๆๆเยอะๆๆๆเลยนะครับแต่ว่าจุดด้อยไม่ใช่ว่าเราจะแบบไปโกหกเขานะครับก็เราก็คือเราต้องตอบไปตามความจริงนะครับแต่ว่าเราก็ต้องคิดนะครับว่าจะตอบยังไงให้ไม่น่าเกลียดนะครับใช่ในในตัวของพี่เองก็ตอบไปเลยว่าอ๋อสำหรับจุดด้อยของผมนะครับก็จะมีในเรื่องของการตัดสินใจนะครับบางทีอาจจะตัดสินใจเร็วไปหรือว่าแบบว่าเอ่อตัดสินใจโดยไม่ทันคิดนะครับแต่พี่ก็สุดท้ายพี่ก็บอกว่า
โอ้โห อืม
แต่ผมก็จะพยายามแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับอาจารย์ใช่
อ่าคำถามต่อไปนะคะเคยเข้าทำงานในโรงพยาบาลไหมมีประสบการณ์อะไรบ้างคะ
ใช่เพราะเราต้องยอมรับนะครับว่างานที่เราจะไปทำเนี่ยพยาบาลน่ะมันต้องเกี่ยวกับโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเคยทำงานจิตอาสาในโรงพยาบาลก็จะแบบมีคะแนนมากกว่าคนอื่นแล้วแต่ในส่วนตัวของพี่อะยังไม่เคยนะครับที่จะแบบว่าเข้าไปทำงานในโรงพยาบาลเพราะต้องเข้าใจในช่วงนี้ด้วยนะครับในเรื่องของโควิด
อ๋อ
สิบเก้า นะครับแต่พี่ก็บอกว่าอ๋อยังไม่เคยครับแต่ว่าเคยดูแลอ่าญาติหรือว่าอ่าญาติผู้ใหญ่ที่ท่านนอนป่วยติดเตียงอย่างงี้นะครับเขาก็จะถามเราต่อไปว่า
อืม
เอ่อดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องตอบไปตามความจริงนะครับใช่
คำถามต่อไปนะคะเอ่อพอดีว่าเพื่อนของเราเนี่ยเรียนสายศิลป์ภาษามา
ใช่ครับ
อาจารย์ท่านก็เลยให้แนะนำตัวเป็นภาษาจีนให้ฟังค่ะ
ใช่ครับคือแบบว่าอ่าไม่ได้เรียนสายวิทย์คณิตมาอย่างเงี้ยซึ่งปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่เพิ่งเปิดรับสายต่างๆที่เข้าไปเรียนในคณะพยาบาลศาสตร์นะครับใช่ก็เลยต้องแนะนำตัวเป็นภาษาจีนนะครับก็คือแนะนำพูดไปเลยตามความที่เราเข้าใจจะมากจะน้อยอาจารย์ให้ก็ไม่ได้ว่านะครับให้เราพูดไปเลยครับผมก็พูดไปเลยว่าแบบว่า
อ๋อชื่อนี้ชื่อนี้เรียนที่นี่ที่นี่อย่างเงี้ยครับก็แบบว่าไม่ได้มากมายแต่แบบว่าตามที่แบบสามารถสรุปเนื้อหาแล้วก็เข้าใจได้ใช่ จริงๆคำถามนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ให้แนะนำตัวเป็นภาษาจีนเพราะว่าอาจารย์ท่านจะได้เห็นว่าเราสามารถพูด เออเบื้องต้นใช่
มันก็จะเชื่อมโยงกับคำถามต่อไปนะคะ ที่ว่าจะสามารถดูแลชาวต่างชาติได้ไหมคะ
ใช่ เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอ่าคนต่างคนต่างประเทศเนี่ยต้องเข้ามาในประเทศไทยของเราอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสุขภาพมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะ
เจ็บป่วยวันไหน
อ่าใช่นะครับ เมื่อที่แบบว่ามีชาวต่างชาติมาเนี่ย เราจะต้องสามารถพูดคุยแล้วก็อ่าบอกกับเขาได้รู้เรื่องนะครับ ถ้าเราแบบพูดคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนี่คือแบบว่า
เป็นปัญหานิดนึง
ใช่ มันเป็นปัญหาเลยนะครับ ใช่
อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ